มากันครับทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีใส่โซ่แบบขาดๆนี่แหละเนาะ
ใช่มันขาด
<laughs> เมื่อกี้ผมเพิ่งทำไปเองครับมันปั่นได้จริงเนาะ หาอะไรมาล้างดิ
นี่ไง หาสบู่ โซ่มันเป็นสนิมเราก็ต้องล้างนะครับ
โอ้โหสนิม เองก็เก็บไว้ข้างล่างเลย
จับไว้ฝั่งนั้นอ่ะ
อ๋อกดนี้ มึงไม่กดอ่ะ
ครับเราจะไปตัดไปตอนที่ล้างเสร็จนะครับพี่พูดผิดนะ มาครับเก็บไปก็เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่เนาะ
เพราะเราไม่มีน้ำยา
เพราะ อะไรที่ทำอะไรวะไม่รู้ลืมไม่รู้นะ
ให้ล้างอีกทีนะครับ
ครับ เอาลุกขึ้นหน่อยพี่ แล้วจับ
จับตรงนี้
ตรงนั้นก็ได้
จับ
มา แล้ว ขอตุกตีมันนะครับมานี่นะครับแล้วก็นี่ให้ทุกคนดูกันก่อนครับนี่ครับก็จะนี่ เอามาก่อน แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับแค่มันขัดทึ่ง แค่นิดเดียวนะครับไม่ได้มีอะไรมากเนาะ นะครับ อันนี้เอาออกก่อนอันนี้เอาออกคนหนึ่งไม่ต้อง นะครับกำลังซ่อมมันอยู่นะ นี่ครับ โอเค โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็เอาจะอะไรมันเอาอะไรวะ
โซ่
พูดผิดนะครับแล้วก็เอาดึงหน้า
ได้หมดละ
นี่ครับได้แล้วนะครับผมจะให้ตัดไปตรงเพื่อนผมไปขี่จักรยานข้างนอกนู่นนะครับ ไปกันเลย
ช่วย
มานะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมก็ดูซ้ายขวา
เวลาจะลองปั่นไปตรงนี้นะครับ
เพื่อนผมก็จะลองปัดดูเนาะ อันนี้ก็คือสมอยมึงชนกูเลย นะครับ ดูครับไอคนเสื้อโอ้โห เสื้อสีแดงนั่นนะครับ ก็จะเดินตามไป กลับมาเลย ครับผมก็จะให้เขากลับมา แต่เขาก็ไม่กลับมาครับเขา กลับมาได้แล้ว เฮ้ยรถคันใหญ่จะมา โอ้โหมาจริงด้วย อย่าเพิ่งครับรีบชนโซ่หลุดนะครับรีบเกินนะครับผมขออนุญาตด้วยครับเพื่อนผมรีบเกินนะครับ โห โซ่หลุดมันไม่ได้หลุดแบบตัดเข้าไปแล้วแต่มันหลุดกันนี่นะแต่ผมใส่ให้เพื่อน
เอ้ย เอาจักรยานออกไปดิ
นะก็คือรถคันใหญ่นะครับผมก็ได้ทุกคนก็ เฮ้ยยังมีอีกอันหนึ่งนะ ครับก็ได้มาที่เรียบร้อยนะครับรอให้รถคันนู้นไปก่อนนะครับเด้อครับ ก็ไปตัดตอนที่เพื่อนผมไปขี่กันนะครับ
เฮ้ย มาเก็บตรงนี้ก่อน
โอเคครับ ไปตัดตอนเพื่อนผมอยากขี่นะครับลุย ตัดก่อนนะครับ ไม่ได้โกงนะครับ พูดจริงครับ บาย บายบายครับ ขอไปตัดก่อนนะ ตอนนี้เพื่อนผมก็อยากจะขี่นะครับ อดใจไม่ไหวรถคันใหญ่ก็ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ว่างมากนะครับตอนนี้ ออกมาเร็วๆเร็วๆนะครับ ปั่นไปช้าๆนะระวังมันหลุด โทนอย่าปั่นเร็วนะครับ ถ้าทุกคนปั่นเร็วมันก็จะหลุดอีกครั้งเนาะ
ปั่นเร็วครับ
นะปั่นช้ามากนะครับเฮ้ยนี่ครับมาดูครับ เพื่อนผมปั่นได้สบายนะครับ
หลุดครับหลุดครับ
ฮะเอาโซ่หลุดอีกแล้วเหรอ มาแล้วโอ้ชนกันแล้วมาเมื่อกี้นี้โซ่มันได้หยุดแต่ทำไมมันหลุดชอบง่ายจัง อย่าเพิ่งนี้กูใส่ให้ เดี๋ยวใส่ให้ โอเคถอยหลัง โอ้ยจะ ล่วง นะครับเพื่อนก็จะขี่ปั่นนะครับ บางครั้งข้างหลังบางครั้งอ่ะมันเป็นสนิมยังไงครับทุกคน
มันก็จะเป็น
นี่นะครับเดี๋ยว ดูนะครับเพื่อนผมปั่นได้สบายมาก นี่ครับ เรื่องจริงด้วยนะครับ ของแท้แท้วาครับ เดี๋ยวหมอ
ดูโซ่นะครับ
ใครที่ชอบ
โซ่ที่มันขาดครึ่ง
ไม่เกี้ผมเขาจะจบนะครับ นี่ครับนี่ครับเป็นไงครับ โซ่ที่จะขาดแต่ไม่ขาดนะครับ ใครที่ก็จบ ประมาณแค่นี้ครับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าโอเคบายกันบาย